สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาเรียนรู้ดาวนี้กันนะรหัส 422 คนที่เกิดรหัส 422 นี่ถ้าเป็นผู้ชายก็โอเคเป็นเรื่องของปกติเพราะเป็นดาวผู้นำแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเหนื่อยหน่อยนะเพราะเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้นำนะคำว่าผู้นำตรงไหนดาวพุธตรงนี้พุธตรงนี้เขาชนคำว่างานกัมมะกัมมะคือหน้าที่หรือความรับผิดชอบอยู่ฐาน14นะ14แปลว่าจักรพรรดิจักรพรรดิแปลว่าความเหน็ดเหนื่อยและต่อสู้กับชีวิตหรือเป็นผู้นำ <coughs> แล้วก็มาชนครอบครัว ทีนี้เราก็สังเกตได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้าครอบครัว นะ ก็คือ สามีเนี่ยเขาจะเขาเรียกว่าด้อยนิดนึงนะก็ต้องให้ สามีดูแลบ้านดูแลลูกไปนะเพราะว่าดาวเขาเก่งกว่าสามี <coughs> แล้วก็ งานเขาขยันด้วยนะเขาเป็นความคนขยันนี่คือเลขอังคารเลขกระดุมพระเนี่ยเป็นอังคารเนี่ยอังคารเนี่ย ดาวอุตสาหะเนี่ยคล้ายๆว่า ทายขยันให้ทายอังคารนะเพราะว่าขยันดาวขยัน active เนี่ยต้องให้ทายดาวอังคารอังคารเนี่ยขยัน active ขยันอะไรขยันหาเงินนะโอเคแล้วอยู่ดาวราชาโชคมักจะ ได้มีโอกาสไม่ได้เงินหลายทางนะราชาโชคมักจะโชคดีคนนี้งานเด่นนะ ถ้าจะพูดก็ ดวงนี้422อะไรเด่นคือหน้าที่การงานเด่นนะคำว่าตกงานไม่มีหรอกเพราะว่าเขามีแต่งานดีใช่ด้วยนะคนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรทอพุทธหมายถึงการติดต่อเจรจาหรือนายหน้า นะแล้วก็ ดาวการตลาดด้วยนะตอนนี้นี่คือ อยากให้นักเรียนดูว่า งานเด่นดาวแบบไหนนะถ้ารักเด่นจะเป็นดาวแบบไหนถ้ารักเด่นความรักหัวตาดีอยู่ตรงนี้ก็ไปอยู่ฐานดีๆแต่คนนี้ถ้าถามว่างานกับรักอะไรเด่นกว่า หน้าที่การงานเด่นกว่านะ ที่ เดือดร้อนด้วยเดือดร้อนบางทีเขาอะดาวจันทร์ตัวเนี้ยเดือนเกิดของเขาเนี่ยอยู่ดาวราหู ก็นิสัยเขาลักษณะดาวราหูหมายถึงขี้น้อยใจ นะขี้โกรธขี้งอนขี้หึงขี้โอ้หลายสารพัดขี้นะดาวเนี้ยถ้าตัวนี้ดวงตัวเขาเองอยู่บนดาวราหูแปลว่าเป็นคนขี้ใจน้อยขี้น้อยใจขี้หึงนะอารมณ์รุนแรงก็บอกรักแรงเกลียดแรงอารมณ์แบบนี้ นะแต่เรื่องหน้าที่การงานต้องยกให้เขาละนะ ทีนี้คือ เวลาพระเคราะห์นะคำว่าพระเคราะห์คือแถวนี้นะพระเคราะห์ ตรงนี้ไม่ดีแต่หน้าที่การงานดีนะสามีนิดนึงสามีไม่ได้เสียหายหรอกเพียงแต่ว่าเขาด้อยกว่าไม่ว่าจะทำงานอะไรเขาก็ต้องได้เงินน้อยกว่าเรานะและส่วนใหญ่บางคนก็สามีก็ กลายเป็น แม่บ้านไปนะดาวนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้ นะทีนี้นะนักเรียนก็รู้แล้วนะว่า งานเด่นต้องดูที่ตัวกัมมะนะ กัมมะคือหน้าที่การงานและความรับผิดชอบแล้วในอนาคตคนนี้ถ้าเกิดเขาอยาก ไม่ทำงานกับคนอื่นแล้วอยากจะมาทำเป็นเจ้าของได้ไหมได้เพราะอัตตกัมมะแปลว่าเจ้าของงานได้นะและมาชนเคหังเคหังคือบ้านแปลว่าเขามีโอกาสที่จะออกมาวันหนึ่งเมื่อเขาอิ่มตัวเขามีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของงานและทำงานอยู่กับบ้านหรืออยู่ที่บ้านและทำงานได้นะที่บ้านทำงานได้คือเคหังเคหังเนี่ยตัวนี้แปลว่าบ้านที่อยู่อาศัย นะนี่คือดาวเด่นเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจารย์จะ เอาคลิปความรักเด่น นะต่อไปจะเอาความรักเด่นความรักเด่นก็ไม่ต้องทำงานเป็นแม่บ้านไปเลยนะสามีดูแลอย่างดีนะถ้าความรักเด่นแต่ถ้าการงานเด่นเราต้อง ดูแลครอบครัวเองนะตัวนี้ นะก็โอเคนักเรียนก็ มาเรียนรู้กันนะคะถึงว่าไม่เป็นนักเรียนที่อยากเรียนรู้ก็เรียนได้นะถ้า ตั้งดวงไม่เป็นก็ให้ไปย้อนหาคลิปเก่าๆของอาจารย์นะที่อาจารย์สอนการวิธีการตั้งดวงว่าคนเกิด วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนี้ แล้วตั้งยังไงนะให้ไปค้นหาได้นะคะ จ้าสวัสดีจ้า